ไปที่นางเอกแอนทองประสมกันบ้างค่ะโอ้โหแสดงละครก็เรียกว่าบทบาทน่าประทับใจทั้งนั้น เมื่อวานนี้ก็ได้เปิดตัวนะคะ การ์ตูนแอนิเมชัน Superhero สวยช่วยได้ซีซั่น2ค่ะ ก็ได้ 3 นางเอกสุดฮอตเลยนะคะ น้องมากกี้ น้องยาย่า แล้วก็น้องคิมเบอรี่ค่ะ มาทำหน้าที่ Superhero ช่วยเหลือคอยปราบเหล่าร้ายค่ะ
หลังประสบความสำเร็จจากการ์ตูนแอนิเมชัน Superhero หล่อช่วยได้ นางเอกมากความสามารถแอนทองประสมก็เดินหน้าสานต่อซีซั่น2ด้วยเปลี่ยนจากฮีโร่ชายหนุ่มมาเป็นฮีโร่สาว ซึ่งได้ 3 นางเอกสุดฮอต คิมเบอรี่แอนเทียมสิริ มากกี้ราศีและยายาอุรัสยามาอยู่ในมาดการ์ตูน Superhero สวยช่วยได้ เพื่อมาป้องกันภัยอันตรายที่เกิดกับผู้หญิง โดยยาย่ามาในมาดฮีโร่ชมพู ที่มีพลังในการรักษาอาการบาดเจ็บและสร้างวัตถุ คิมเบอรี่ฮีโร่สีขาว กับพลังสะกดจิตและสร้างภาพลวงตา มากกี้ฮีโร่สีฟ้า กับพลังอ่านใจคนและทะลุวัตถุ งานนี้สามสาวก็ถูกอกถูกใจ ที่เห็นตัวเองอยู่ในมาดการ์ตูนค่ะ
ของคิวเหมือนมากตรงที่มีเอกลักษณ์ ตัวบวมๆนิดนึง สมใจมากค่ะ เพราะว่า อกเอวสะโพกนี่คือแบบว่าเป๊ะมาก ชีวิตจริงไม่มีแต่ในสวยช่วยได้เราสวยยิ่งกว่า เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ค่ะ
เหมือนหนูเป๊ะเลยค่ะ ทั้งสัดส่วนทุกอย่างเหมือนชีวิตจริง
สัดส่วนทุกอย่างเหรอ
ในความฝันในความฝันค่ะ
แอนก็เอา character หลักๆของเขา มาใช้ในการ์ตูนแอนด้วยนะคะ แล้วก็ความน่ารักความสดใสของเขาอะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้อยากได้เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้ที่ช่วยเหลือสังคม แล้วก็ ดูแลปกป้องคนอื่นบ้าง ว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่แค่รอรับการช่วยเหลืออย่างเดียว เราสามารถช่วยคนอื่นได้
สามสาว Superhero สวยช่วยได้จะมาปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือสังคม ปราบปรามเหล่าร้ายทุกวันอาทิตย์ เวลา 8:05 น.ถึง 8:30 น.เริ่มวันแรก 6 ตุลาคมนี้ค่ะ โซพิดาสุขันโทรายงาน
สามสาวมีพลังพิเศษคนละแบบนะคะ